สวัสดีค่ะ พบกันกับวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป ห้า กันนะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยกันในเรื่องของใบงานดวงดาวบนท้องฟ้า ก่อนที่เราจะทำใบงานนะคะ นักเรียนต้องเขียนชื่อ อ่า เขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ตัวเองก่อน เพื่อเราจะได้ไม่ลืม อ่า เมื่อเขียนเสร็จแล้วเรามาทำไปพร้อมๆกัน เอาล่ะ มีทั้งหมด ห้า ข้อมาดูคำถามในข้อที่หนึ่งกันนะคะ ปรากฏการณ์ขึ้นแล้วก็ตกของดวงดาวเนี่ยเกิดจากอะไร เราเรียนกันไปแล้ว เราเรียนแล้วเรารู้ว่าการขึ้นและตกของดวงดาวเกิดจากอะไรเอ่ย แน่นอนเกิดจากการที่โลกเนี่ยเป็นไง หมุนรอบตัวเอง อ่า หมุนรอบตัวเองในแต่ละวันนั่นเอง ดังนั้นคำตอบของเราเราต้องเขียนไปว่า อ่า เพราะว่าโลกหมุน อ่า หมุนรอบตัวเอง อ่า ทำให้เกิดปรากฏการณ์การขึ้นและตกดวงของดวงดาว แล้วก็ถามอีกว่าในข้อที่สองถามว่าดวงดาวที่เราเห็นบนท้องฟ้าเวลากลางคืนเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิมไหม เพราะอะไร อ้าว ทุกคนรู้แล้วว่าเฮ้ยดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ ดังนั้นเป็นไงเอ่ย อยู่ที่เดิมไหม ไม่อยู่ที่เดิม ดังนั้นเราก็เขียนมาเลยว่า ไม่ ไม่อยู่ตำแหน่งเดิม อ่า ไม่อยู่ที่ตำแหน่งเดิม เพราะอะไรเอ่ย อ่า เมื่อกี้เราบอกไปแล้วเนาะ เพราะ อ่า ดวงดาวมีการเคลื่อนที่ อ่า เพราะดวงดาวมีการเคลื่อนที่นะ เพราะดาว ดาวหรือดาวเคราะห์ของเราเนี่ย เพราะดาวมีการเคลื่อนที่ อ่า มีการ อ่า เพราะดาวมีการเคลื่อนที่ตลอดเลย อ่า แต่ว่าพอครบหนึ่งปี พอครบหนึ่งปีเป็นไง ดาวก็จะกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิม เอาล่ะ สังเกตเลย เราสังเกตว่าข้อที่สาม การสังเกตกลุ่มดาวในแต่ละช่วงเวลาในคืนหนึ่งหนึ่ง จะสังเกตว่าดาวมันเคลื่อนที่ยังไง อ่า เห็นไหม เรารู้แล้วแหละว่าดาวเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ แต่เคลื่อนที่ยังไง อ่า เคลื่อนที่ยังไง สังเกตเลย ดาวจะเคลื่อนที่จากไหน อ่า จากทิศ อ่า ทิศไหนเอ่ย ตะวันออก ไปยังทิศ อ่า ไปไหนนะ ไปทิศไหนเอ่ย ไปทิศตะวันตก อ่า การเคลื่อนที่ของกลุ่มดาว อ่า กลุ่มดาวเนาะ เราบอกแล้วมันไม่อยู่ตำแหน่งเดิม มีการเคลื่อนที่และเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก ซึ่งเหมือนเหมือน มันเหมือนกับการที่ดวงจันทร์ขึ้นและตก แล้วก็ยังเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ขึ้นแล้วก็ตกในทิศทางเดียวกัน เอาล่ะ มาดูข้อต่อมาข้อที่สี่ ถ้าต้องการสังเกตดวงดาวที่ชัดเจน ชัดเจนเลย เราต้องดูดาวในคืนที่ท้องฟ้ามีลักษณะใด เอาล่ะ เออ เราต้องดูตอนไหน ลักษณะเป็นยังไง แน่นอน ท้องฟ้าจะต้องเป็น ท้องฟ้าโปร่ง อ่า ท้องฟ้าโปร่ง อ่า ไม่มีเมฆหมอกมารบกวน หรือ อ่า แถมเนาะ อ่า แถมเพิ่มเติม ท้องฟ้าโปร่งแล้วก็พื้น พื้น จะบอกพื้นแล้ว อ่า พื้นที่ อ่า พื้นที่ก็ต้องมีความกว้างนิดนึง อ่ะ พื้นที่กว้าง ไม่มีแสงรบกวน อ่า ดังนั้นถ้าเราจะดูดาว เราดูที่พื้นที่ด้วย อ่า ดูที่ท้องฟ้าต้องไม่มีเมฆ ไม่มีหมอกมากวน หรือต้องเป็นคืนที่ฝนไม่ตก อ่า ลักษณะท้องฟ้าเนาะ ท้องฟ้าโปร่ง ข้อสุดท้าย เพราะเหตุใดเมื่อดวงดาวใกล้ลับขอบฟ้าแล้วเนี่ย เราจะมองไม่เห็นดวงดาวเหล่านั้น เห็นไหม คำตอบเนี่ย คำถามเนี่ย คำถามมันวนไปวนมา สาเหตุจริงๆเลยเหมือนเดิมเลย เพราะโลกหมุนรอบตัวเอง เอ้า ทำไมกลับมาที่นี่ล่ะ อ่า เขียนตอบ เขียนตอบไปก่อน เพราะโลกหมุนรอบตัวเอง เออ ทำไมครูถึงบอกว่าโลกหมุนรอบตัว รอบตัวเอง แล้วยังไงอีก อ่า สาเหตุเลย เพราะดาวลับขอบฟ้าไปแล้ว เพราะโลกหมุนรอบตัวเอง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง พอโลกหมุนรอบตัวเองปุ๊บ ใครขึ้นมาแทนที่ ดวงอาทิตย์นั่นเอง โลกหมุนรอบตัวเอง ดวงอาทิตย์ขึ้นมาแทนที่ แล้วยังไงอีก ดวงอาทิตย์ขึ้นมาแทนที่แล้ว แสงของดวงอาทิตย์เนี่ย เป็นไง สว่าง อ่า และอย่างหนึ่งก็คือ แสงจากดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ เป็นไง มา อ่า มาบดบัง แสงจากดวงอาทิตย์ มาบดบัง อ่า บดบัง แสงสว่าง อ่า แสงสว่างของดาวนั่นเอง อ่า ของดาวนั่นเอง อ่ะ ง่ายๆเลย โลกหมุนรอบตัวเอง พอหมุนไปปุ๊บ เฮ้ย เวลามันเปลี่ยนจากกลางคืนมาเป็นกลางวัน พอกลางวันปุ๊บ แสงมันจ้ามากๆ จากดาวที่เรามองเห็นมันก็เป็นไงเอ่ย แสงจากที่เรามองเห็นเป็นไง แสงก็ไม่ชัดเจน เพราะแสงจากดวงอาทิตย์มีความสว่างมากกว่า ก็เลยบังแสงของดาว แต่พอดวงอาทิตย์ตกไปปุ๊บ อ่า แสงของดวงอาทิตย์หายไป แสงของดวงดาวก็กลับมามองเห็นเหมือนเดิม อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ข้อคำถามของเราในเรื่องใบงานดวงดาวบนท้องฟ้าก็จบเพียงเท่านี้ แต่นักเรียนเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเห็นไหมครูมีภาพด้วย นักเรียนระบายสีให้ด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงาม เอาล่ะ สำหรับวันนี้เท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ